3 ธนาคารแจ้งเตือนรีบอัปเดตแอปด่วนก่อนใช้งานไม่ได้ ใครใช้ธนาคารอะไรบ้าง คอมเมนต์รายงานตัวกันด่วนเลยนะคะสวัสดีค่ะ พบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะ คลิปนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 9 มีนาคมปี 2568 ค่ะ ก่อนไปรับชมนะคะ ใครยังไม่เคยกดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าดีมีประโยชน์ฝากกดแชร์ไปให้ด้วยนะคะ มีการแจ้งเตือนลูกค้านะคะว่าให้อัปเดตแอปนะคะ ซึ่งหลาย ๆ ธนาคารนะคะ รวมทั้ง 3 แบงก์ใหญ่นี้นะคะ มีการแจ้งเตือนนะคะว่า ผู้ใช้งานแอปพลิเคชัน Mobile Banking บนสมาร์ทโฟน ให้อัปเดตเวอร์ชันทั้ง iOS แล้วก็ Android ค่ะ และให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะคะ รวมถึงอัปเดตแอป Mobile Banking เป็นเวอร์ชันใหม่อยู่เสมอนะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานค่ะ ก็จะช่วยให้ลูกค้านะคะ สามารถเข้าใช้งานแอป Mobile Banking ได้ตามปกตินั่นเองนะคะ ซึ่งเขามีการอัปเดตนะคะ เพื่อแบบป้องกันระบบมิจฉาชีพต่างๆนะคะ เพราะว่ามิจฉาชีพก็คือล้ำหน้ามากๆนะคะ เริ่มกันที่ธนาคารแรกนะคะ ก็คือธนาคารกรุงศรีอยุธยาค่ะ ก็จะมีการอัปเดตนะคะเวอร์ชันที่ต่ำกว่า 3.20.03 เนี่ยนะคะ จะไม่สามารถเข้าใช้งานได้ตั้งแต่วันที่ 4 มิถุนายน 67 เป็นต้นไปค่ะ เพื่อการใช้งานต่อเนื่องนะคะ ก็อย่าลืมอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันปัจจุบัน เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานดียิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งทุกคนสามารถตรวจสอบเวอร์ชันปัจจุบันนะคะ โดยเข้าไปที่การตั้งค่าค่ะ เลื่อนลงมาเพื่อตรวจสอบเวอร์ชันปัจจุบันของแอปกรุงศรีแอปนั่นเองนะคะ เวอร์ชันล่าสุดที่แนะนำอัปเดตก็คือ 3.20.03 ขึ้นไปค่ะทุกคน 2 นะคะก็คือธนาคารไทยธนชาตหรือว่า TTB นั่นเองค่ะ ก็ให้อัปเดตเวอร์ชันล่าสุดนะคะ 5.6.3 นะคะ เพื่อให้สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องและปลอดภัยยิ่งขึ้นนะคะ เขาก็ขออภัยมาหากลูกค้าอัปเดตเป็นเวอร์ชันปัจจุบันแล้ว และสุดท้ายนะคะก็คือธนาคารกรุงไทยค่ะทุกคน ใครนะคะที่ใช้กรุงไทย Next หรือว่าแอปเป๋าตังรวมไปถึงแอปถุงเงินเนี่ยนะคะ ก็จะใช้ผ่านระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันต่ำกว่า 9 ลงไปจะไม่สามารถใช้งานได้นะคะ เริ่ม 9 มิถุนายน 67 เป็นต้นไปค่ะ ดังนั้นขอให้ทุกคนเนี่ยตรวจสอบแล้วก็อัปเดตเวอร์ชันให้เป็นปัจจุบัน ต้องรีบอัปเดตเลยนะคะ เดี๋ยวเข้าใช้งานไม่ได้ค่ะ ซึ่งทุกคนนะคะสามารถเข้าไปที่ Android นะคะ ไปที่ตั้งค่าค่ะ แล้วก็อัปเดตซอฟต์แวร์นะคะ เลือกดาวน์โหลดและติดตั้งค่ะ หากมีซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่นะคะ จะมีปุ่มดาวน์โหลดปรากฏขึ้นมาก็กดอัปเดตดาวน์โหลดได้เลยนะคะ ตามนี้เลยค่ะทุกคน ใครนะคะที่ใช้ธนาคารไหนหรือว่าระบบ iOS แล้วก็ Android ก็ตรวจสอบเครื่องของคุณด้วยนะคะ จะได้ใช้งานแบบคล่องนะคะ ไม่ติดขัดเนาะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติม คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ